มีคนขอดูอีกรอบหนึ่งชัดๆ อันนี้คือเราแกะไปแล้วฝั่งหนึ่ง อันนี้ที่เราต่อไปก็สัก 3-4 เดือน 4 เดือนนะคะ มันไม่เห็น เห็นไหม
ใช่ค่ะ
นี่แกะ อันนี้ฝั่งนี้ที่แกะไปแล้ว อันนี้คือผมที่เราแกะแล้วนะคะ มาดูชัดๆจากที่เมื่อกี้เราถอดแล้ว อันนี้เราใส่ไปประมาณนึงละ นี่ผมเดิม อันนี้ปมที่เรามัดเหมือนเดิม ดูได้เลยค่ะ อันนี้ทำแบบมัดแบบเนี้ยเราก็จะไม่พัน
รดน้ำรดอะไรเรียบร้อยต่อการสวดนะครับพระเริ่มลงสวด 2 ทุ่ม
เรามาดูกันแล้วค่ะเสร็จแล้ว ก็คือ ใส่กลับไปความยาวไม่หายนะคะ
ทีนี้เนี่ย สมัยก่อนที่
อยู่เหมือนเดิม 20 นิ้วดู
อาหารกับข้าวที่เราเสิร์ฟในงานศพจะเป็นเกี๊ยวน้ำกระเพาะปลาข้าวต้มอย่างนี้ใช่ไหมที่เขาเสิร์ฟทางงานศพอ่ะทีนี้เนี่ยหลังจากที่พระกำลังสวดอยู่2 ทุ่มนะ มันมีสายโทรศัพท์เข้า ตัวของคุณพี่นี้ด้วยความที่ว่ากลัวจะเสียมารยาทแกก็จะออกลุกออกไปคุยข้างนอกใช่ไหมล่ะแกก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากำลังจะกดรับปรากฏว่าช่วง
คุ้มค่ากันค่ะ ไม่ต้องห่วงผมยังสวยงามเหมือนเดิม